เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันมื้อนี้ก็ จ้างเขานี่ไปชี้เข้าให้นี่มันยากนี่ จ้างลูกหลานนี่ไปชี้เข้าให้นี่แหละเจ้าพากโทรศัพท์ไม่ค่อยแล้วก็ ค่อยเมื่อใครแน่ลังเถื่อเมื่อค่ำเมื่อมืดเด้ค่อยสิโทรหาเจ้ามันสบายกับเงินค่ารถนั่นแหละ ฝากไม้ค่อยแน่เจ้า ค่อยว่าสิให้เจ้าวางหาแชนนี่คอดแล้วว่าโอ้ย ค่อยเป็นหนี้เขาก็บ่ได้น้อยสิจ้างเขาบักกกพร้าวแน่ เออสิให้เขาแน่บัดนี้ บัด โทรเมื่ออีกวันนี่นั่นแรงวานนี่ เป็นไหนเออเงินคอยสิเฮ็ดนั่น บุญน้ำมันนะเช้าน้ำยังคอยจะก่อน คอยจังสิเมื่อโอ้เจ้าจะไปว่าเว้า ยาวแท้ว่ามาก็มาแล้วคอยยากไรคอยจะไปหาเงินหาคำบ่บ่บ่เออไปเว้าไปในใหม่ในได้บาทนี่นะ อืม
คิดว่าจะขึ้นรถเมื่อบ่บอกเนาะตู่ก่อนเนาะคิดเอาจังซี่เนาะจะว่าวัน
เออ บาทนี่
คิดเอาตัวนี้เด้
เราเว้านั่น
คิดว่าเราขึ้นเมื่อ
เว้าเว้าเบิดแล้ว อันว่าช่างลาบ่แล้วพ่อบ้านชาวเมียนใช้กับช่างบ่แล้วหัวจุหัวหน่วยไผมาเว้านำเราจะไปช่างมือใด หลักเมื่อ
เอ้าทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนพี่น้องเนาะ อ่าพบพ่อกับพ่อน้องแฝดอยู่ที่บ้านของตู้จานก้อนอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ก็คือ มาหาตู้จานอยู่นา เนาะพี่น้องได้ข่าวว่าแม่ป้าบุญโฮมเพิ่นบ่กลับมาว่าซั่นเนาะพี่น้องเพิ่นอาจจะเลิกลากันไปแล้วว่าซั่น
เออเออเออ
ได้ยินข่าวจากตู้ก้อนว่าแม่ป้าเพิ่นบ่กลับมาแล้วว่าซั่น
บ่มาแล้ว
เนาะพี่น้องเอ้ย
บ่มาแล้วเราว่าจะได้ไผเก่าเด้อเราว่า
ตู้จานคุยโทรศัพท์อยู่พี่น้องเนาะ
คอยบ่ห่วงใยหยังว่านี่น่ะบ่เว้าหยังเราอ่ะ
อวบอยู่ อ่าตู้จานก็โวยวายอยู่พี่น้องเอ้ยเมียบ่กลับมา
คอยว่าคันเจ้ามานั่นคอยสิเอางัวให้ตัวนึงคอยว่า
อ่า
แล้วก็ได้อีกตัวนึงเช่นในเรานะเรายังบ่มา
เอาไปพี่น้องไปหาตู้จานก่อนกันเลยพี่น้องไป
คืนนี้นั่น เพื่อนอยู่กับนี่ก็ดี
อ้า
คอยก็บ่ได้ว่าหยัง
ลงมาเลยพี่น้องเอ้ยตู้จาน
มีแต่คอยสิไปหาอันขึ้นไปหาเมียใหม่เท่านั้นแล้วมาอยู่น้ำข่อยข่อยอุกใจเด้เนี่ยนะข่อยอยู่ผู้เดียว อ่า บ่มีหมู่มีบ่มีลูกมีเมียเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันมื้อนี้ก็ จ้างเขานี่ไปชี้เข้าให้นี่มันยากนี่ จ้างลูกหลานนี่ไปชี้เข้าให้อยู่ห้องฉีพุ่น เป็นไรฉัน
อ๋อ
สิดอกเว้าในได้เราก็บ่มา
ว่าว่าอยู่ข่อยว่าอยู่ตาตุ้ยนะผมผมไล่เพิ่นนี่เว้าส่งเว้าง่าย
เออ อืม โอ
ส่งส่ง
้ยยังบ่จักดอก
อุ้ยเว้า
คิดเบิ่งว่าเล่าปะเฮือนปะชานมาหาข่อยนี่เล่าก็สิว่าเว้าเบื้องหนึ่งก็แม่นว่าเด็กน้อยหนุ่มน้อยหนุ่มชุมชนมันมันไปหารายได้ เออ เอาก็รายได้แล้วแปลว่าเงินข่อยทอดข่อยเชียร์ให้เนาะเชียร์ให้มื้อนั้น เราก็ไปเข้าบัญชีแม่โลด เคยบ่ฉัน เขาบัญชีกับเขา ข่อยก็บ่มีอย่างนั้นเนาะแต่เมื่อเราเว้าตำบิดนั่นเชิญเราว่าเออคันว่าเงินค่าแต่งค่าแปลงนี่ก็กินเมื่อกินน้ำกันนั่นแหละเราน้อยน้อยน้อยลาบมากตำชุงฉันใดในใดก็ ให้เจ้าภาคเงินไม่คอยในเด้อล้านหนึ่งกับโทรศัพท์นั้นบัดเวลาคอยเมื่อ
เอ้าเข้าใจ
คอยติดต่อเจ้าบ่ได้ใดอ่ะขอบใจเด้อ แพทย์เด้อ
น้อย
บัดนี้จักชี้หนาบัดคอยเมื่อแหละคอยก็ติดต่อเจ้าบ่ได้จักเมื่อฮอดใช้จักฮอดใช้ฮอดใช้นี่นะ บัดนี้แหละเจ้าภาคโทรศัพท์ไม่คอยแหละก็ คอยเมื่อใครแน่ลังเถื่อเมื่อค่ำเมื่อมืดเด้คอยสิโทรหาเจ้ามันสบายกับเงินค่ารถนั่นแหละ ฝากไม้คอยแน่เจ้า คอยว่าสิให้เจ้าวางหาแชนนี่คอดแล้วว่าโอ้ย คอยเป็นหนี้เขาก็บ่ได้น้อยสิจ้างเขาบักกกพร้าวแน่ เออสิให้เขาแน่บัดนี้ บัด โทรเมื่ออีกวันนี่นั่นแรงวานนี่ เป็นไหนเออเงินคอยสิเฮ็ดนั่น บุญน้ำมันน่ะเช้าน้ำยังคอยจะก่อน คอยจังสิเมื่อโอ้เจ้าจะไปว่าเว้า ยาวแท้ว่ามาก็มาแล้วคอยยากไรคอยจะไปหาเงินหาคำบ่บ่บ่เออไปเว้าไปในใหม่ในได้บาทนี่นะ อืม
คิดว่าจะขึ้นรถเมื่อบ่บอกเนาะตู่ก่อนเนาะคิดเอาจังซี่เนาะจะว่าวัน
เออ บาทนี่
เออคิดเอาตัวนี้ได้
เราเว้านั่น
คิดว่าเราขึ้นเมื่อ
เว้าเว้าเบิดแล้ว อันว่าช่างลาเบิดแล้วพอบ้านชาวเมียนใช้กับช่างเบิดแล้วหัวจุหัวหน่วยไผมาเว้านำเราจะไปช่างมือใด หลักเมื่อคอยว่าแจ้งแล้วแหละ เออหลักเมื่อแล้วมันอยู่เฮือนน้องคอยอยู่ บ้าน น้อยน้องโจดพุ่นแต่คอยไปคุ้มเอาตอนแรงไปนะเอ้ยเมื่อนะเมื่ออยู่เฮือนเฮานะมื่นคอยสิเมื่อดอกมื่นเสียก่อน เออบัดตอนแรงประมาณประมาณวังห้าโมงนี่รถวิโก้เข้ามาจากไม้ใช้แล้วก็ขอขี่เมื่อสวรรค์ เมื่อเลย อืม
โอ้บ่คือเนาะตู่ก่อนเนาะเฮ็ดบ่คือเนาะ
โอ้ยกายบอกคือจักสิเว้าในใดแหละ
ไปขึ้นมันเถอะ
คอยจะว่าเว้านำคนปัญญา วันไหนก็บ่มาวันไหนก็บ่มาบ่มาแหละก็บ่มาแล้วสิสิได้สิไปคุมเราสิไปผูกเอาบ่มัดเอานั่นก็มันก็มัดบ่เป็น แล้วว่าว่าให้คอยนี่เมื่อ อันนั้นเอาเงินเมื่อปัวแปลง ฮีดคองจังชั้นจังชีอีกโอ้ยคอยว่ามันก็บ่เป็นกันว่าเจ้ามาพี่นั่นคอยชี เว้ากันอยู่พี่ซะก่อนอะไรก็ดีคอยยากได้เฮ้ยเอออะไรก็ดีไปมาก็จ้างเขาอยู่เฮือนอยู่ หน้านี่ให้นี่ก็บ่แม่นน้อยไปมื้อหนึ่งก็แสนช่องแสนโลด จังซี่นะ เออเว้าไปน่ะมีแต่ว่าเจ้าจะได้ไผเอาโลดคอยบ่ห่วงบ่ใยหยังเอามาเลี้ยงเจ้าโลดโอ้บ่ยากเว้าอันนั้นก็ดีลูกคอย โทรมาเช้านี้ก็ดีถ้าว่าเราบ่มาใดก็ตามพอเอ้ยเฮาสิอันออกรถเมื่อให้ ลูกว่าชี้นะลูกลูกสิเอารถมาให้คอยบัดนี้นะ อืม
เออ
ใดก็ตามพอเอ้ย
โอ้เราเห็นบ่คือว่าแค่ขึ้นรถเมื่อก็บ่คือแล้วแปลว่า
เออ
แค่แค่ขึ้นรถเมื่อบ่บอกก็บ่คือแล้วนั่นนะ
เออ
ข้อยว่าบ่คือบ่คือเฮ็ดบ่คือหลาย
จังหวะนี้ได้ก็
โอ้
ก็ตามลาวเราบ่อันนั้นสมัครขักแค้นกับเฮาแหละในใดก็ จริงตามลาวหั่นแหละเฮาก็ ว่าบ่ได้ของเว้าตะบิดนั่นใดก็บ่อยู่ถามเบาแลนี่เบาแลนี่เป็นผู้ถามเรานะป้าบุญเจ้าสิมาบ่มาก็ได้ฝากเงินมาให้ค่อยฝาก อันโทรศัพท์มาให้ค่อยป้าป้าบุญเอ้ยเจ้าสิมาลีบ่มาเออ เบาแลกับอันชาวนก ถามบอกป้าบุญค่อยขึ้นฮอดเจ้าเด้ เออมื้อใดเจ้าสิมา เว้านั่น เออมานั่นได้ก็สิมา บัดผลสุดท้ายแล้ว
บอกรับว่า
บัดได้เงินได้อันโทรศัพท์เราก็ปิ้นปรับหลุด ก็หลายคนอยู่หลังเทื่อเราได้เงินแล้วเราโทรศัพท์เราว่าบ่มาเช่นไหนเอาบ่มาก็จักเช่นไหนกับเราว่ะ
ไม่เกินเลย
ก็สิเมื่อไรเมื่อ ถูกเอาวัดเราบ่แม่นเราเป็นโทษเฮาว่ะ
ข้อยก็ฮู้อยู่จังได๋เราก็ คันแม่นมานั่นว่าคนคนรักษาศีลหลายเติบนะข้อยว่าคันได้ของนี่สิบ่มาข้อยคิดในใจเด้ข้อยคิดในใจเด้ข้อยบ่หาเว้า
อืม โอ้ย แม่นอลีหลายคนก็หลายเว้าอยู่หลายบอกบอกคอยอยู่เขาจนบ่ให้คอยพากบ่ให้ เอาสิเอาเมียนไปจังโทรศัพท์ชับ
ข้อยก็บ่หาเว้าเจ้านำเนาะผู้ชายคือกัน
อืมเงินนำล้าน สิวนไปจังแหละ
ผู้ชายคือกันก็บ่หัน
เออเออเออ
ทั้งคืนฮอดก็คืนฮอดเราได้เราเราคนดีเด้เราคนดีเด้
เออ
เออแล้วเราคนดี
เราว่าบ่มาเราว่าเราว่าในนี่ไดเออมาก็อยู่บ่ได้เราว่า จักเราอยู่บ่ได้ย้อนหยังคอยให้เราบ่หรือว่าจังไดก็บ่จักนำเรา เออเมื่อก็บ่ บ่อยู่บ่ได้ดอกเราเอาตามแล้วอยู่บ่ได้แล้วก็บ่มาเนาะ เออ อยู่ว่าในไหนซั่น มันชี้ดอก
แป๊บนึงเด้อทุกคนเด้อแป๊บนึงเอา
เออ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  เท่านี้เราอยู่อุบล เราก็เป็นห่วงคอยบ่ได้น้อยได้ผู้นี้ได้
โอ
เออ้คนนั่น
เอาเนี่ยตุจาน
อืมชี้ดอก
แม่ป้าเพิ่นให้ข้าวมาแล้วบ่
บ่ได้ข่าวคอยในโทษชัย
เออ
ว่าได้ใดนะ
วานนี่นั่นแรงวานนี่น่ะโทรศัพท์ฮอดแล้วเด้อเราเออฮอดแล้วก็ดีแล้วเฮ้ยเฮ็ดจังได
อืม
เจ้า สิมาบ่เออเมื่อเว้าจะมีได้เมื่อ
เออ
เมื่อแล้วก็ มาคอยว่า นั่นแหละก็ชูอยู่เฮิงได้คอยยากคอยอยากไปหาเงินหาคำนี่แหละ
อืม
เออเออเมื่อหักคอยพุ่นได้ว่าคอยแล้วแจกเขาอัน ป้าบ่หรือยังเราห้องคอยก็พังบ่คักอืม
อืม
เมื่อ วันที่เช้าเอ็ดเช้าชองพุ่นว่าฉันเอาแล้วเจ้าจังไปว่าที่อยู่เฮิงแท้ เอากระเทินได้อัน
ไม่มา
ได้อันนั้นเราแหละมื้อเราตายเขาก็ไปเออคอยว่า เว้าไปเว้ามามาไว้นี่แหละแล้วเรื่องตัวนั้นบ่มีปัญหาดอกเจ้าเอาเงินนั่น อันอะเงินนี่สามแสนหรือสี่แสนอันนี้เฮ็ดต้นน้ำมันป้าเนี่ยเด้อหรือว่าหยังค่อยนี่สิได้เมื่อแหล้วเพราะว่าอยู่พุ่นมันก็ยาก เออเรื่องอยู่เพื่อนลูกเพื่อนผัวเราก็บ่มีไผ เออเฮ็ดอยู่ครัวกินกับเราน่ะนึ่งข้าวตักน้ำนั่นเออ
อืม
เราก็ใช้ค่อยนี่เจ้าก็มาว่ะ เออโอ้ยบ่ได้แล้วเว้าไปเว้ามาเว้าไปคือเช้านี่นั่นแหงเว้าคักบัดนี้เจ้าอยากได้ไผก็เอาโลด
อ้าว
อืม
สั่งว่าแท้บัด
ข่อยบ่ได้เมื่อเด็ดขาดโลดนี่ อย่า
อ่า
บ่ต้องเกี่ยวบ่ต้องพันกับข่อยหยังโลดเราก็ซั่นเอาแล้ว เว้านั้นก็เว้าแล้วว่าจักเช่นได อืมสองเทื่อสามเทื่อก็กระโทรไปมานะเฮ้ยบ่บ่บ่ได้เมื่อดอก มันเว้ามันมันยากมันช้าหลายก็ดีเออ ไปตามว่ะ บ่มาแล้วก็บ่มาข่อยว่าเจ้านั่นตัวอลีเนาะว่ะบ่แม่นเด็กน้อยอืม
อ๋อ
เว้านั่น เว้าอยากได้ฮีดได้ของจังซั่นสิมาข่อยว่าอยากได้ก็มาโลดมาเช่นกันกับพระวาด
เอ้า ฮีดยังบ่แล้วบ่ตู้จาน
เออก็ยังบ่แล้วก็แม่นยังค้างอยู่ก็บ่หลายดอกเล็กๆน้อยๆแล้วข่อยว่าสิเอาง้อยเพิ่นข่อยว่าเอางัวตัวนึงแล้วกับเช็ดหน้านี่ชวนนึงให้นะ
โอ้ถ้ามานี่เอาหน้าให้ปึ๊บแล้วเด้นี่เนาะเซ็นให้แล้วเด้เนาะ
เออ หากบ่ได้แม่นว่าให้เบิดดอกให้ชวนนึงนับเอานั่นแหละวาง พบชุมมี ชุมมาพาควรนี่แหละเขาบ่สิให้เบิดแล้ว
โอ
เพราะว่าเป็นหลักเป็นฐานเนาะ
้ อ่า
เพราะพื้นให้หาเฮาตายกะเรามีหลักฐานอยู่เด้เด้หน้าเราเราจะขายเอาก็ขายเขาเช็ดให้เลยเด้
อืม
เราจะอยู่นี่ก็อยู่ ทางชี้นาคอยก็ดีเขาบ่แม่นคอยสิบ่ให้ได้ หัวก็ก็เช็ดให้รถหัวแม่ชื่อตัวหนึงอยู่มัน เชิงแล้วปีนี้ปีหน้าก็ได้ลูก หากเราบ่มาแหละใจได้ บ่มาเลยก็บ่มาคอยก็นี่ผู้มักมันทานให้คอยก็สิเอา
สิเอา
คอยเว้าชื่อนี่แหละ
เอาใหม่
อีกบัดนี้ เอาไหม
ฮะ
เสียใหม่บ่บัด
โยกเอาไม่แล้วสิไปอยู่ไปยังคอยบ่ได้อยู่ได้อยู่ผู้เดียวนี่
เอาแล้ว
เออ
แล้ว
สิมีรัฐบาลมาเช่นว่า
ได้บ่จ้อย
คอยสิให้เงินเดือนเจ้าเดือนหนึ่งห้าล้านคะแนนเจ้าบ่เมียให้เจ้ารักษาอยู่เฮือนผู้เดียวนี่คอยยังบ่ให้เอาคอยยังบ่ได้เลย
อ้าโต
อืม
บ่แม่นว่าคอย มักอันลิ้นมักกินกับลูกกับเมียดอก มันยากน้ำผู้เฮ็ดหม้อแกงแรงง่าย
อืมอืม
อยู่ผู้เดียว
อื
เออบ่จักเฮ็ดหยังกับหยังงัวข่อยก็มีผู้ยังข่อยก็มีอยู่ในเฮือนบ่แม่นข่อยสิช่อจนก็เรียกก็ดอก
ม
แม่นแม่น
โอ้บ่สิไปนำเพียงเป็นคนชาติเดียวนี่
อืม
หาความสุขให้ตัวเองจักหน่อยละพอแล้ว
อ้าโตคนที่สิบสี่แล้วเนาะคนที่สิบห้าบาทสิเข้ามา
อ้า อืม อืม และเมียลูกก็ให้เอาบ่แม่นว่าลูกสิไปห้ามคะแนนว่ามีผู้มาบริบัติคัดสีเบิ่งแย่งแข่งกอบนั่นเอาโลด
อืม
นี่ และลูกกันที่ออกรถมาให้นี่ลูกผลลูกสองคนหลานสองคน ที่ออกรถนั่น
อืม
อืม
อืมเขาจะเอารถคันหนึ่งนำลูกนั่นและกับเงินล้านหนึ่งล้านบาท
มาออกอยู่บ้านพี่บ่
นะ
อ๋อโต
ว่ากันกับลูกนั่น
สิบ่เงียบโพดบ่บาดนี้ป้าบุญโฮมเมื่อล่ะ
อันไหน
สิบ่เงียบบ่อยู่หน้าบ้านนี่
เอา
ป้าบุญโฮมเมื่อเลยเนาะ
ก็เงียบไปแล้วบ่มีผู้เว้าผู้ปากมันหักค่อยบ่ให้กายเดือนชีนี้
บ่ให้กล้าแท้ๆ
เอากล้วยแนมโลด
เสียไหม
ค่อยสิไปมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ค่อยสิขึ้นพุ่นเช
เอาแล้ว
เอาแล
ปูนนั่นเมือ้งน้องพุ่น
ว
เอาแล้ว
เออเขาบอกค่อยพอแห้งแล้ว
โอ้
ขึ้นไปพุ่นนั่นบ่แม่นว่าอันนั้นหรอก
เอาตู้จาน
อืม
ขาดกันข้างแน่ว่าจังเขียวมานะแล้วบอกข้างแน่แล้วบ่
เออ
โอ้ยยังค่อยสิไปแจ้งแต่หัวหน้าเขตกับพ่อบ้านเมียนน่ะน้องนุ่งลูกหลานคนอะไรก็ค่อยก็เอามาแล้ว
อืม
อืมเขาเว้ากันกับพ่อยพอแห้งแหละ ฉบับนี้นั่นค่อยไปฮอดเฮือนพ่อบ้านเฮือนยังค่อยก็โทร
บ่ บ่ได้พัดกันไว้บ่ว่าจักผิดจักหยังเทื่อเรากินฮอดเรามาได้จ้ะ
อืมแล้วมาจะเฮ็ดได้ได้บัดนี้
มาก็มาค่อยก็บ่ปะกันเมียมาก็ดี
อ้าวสิบ่ชองโคตรบ่
อ้าว
โยพอชองก็ชองแล้วกันเอาแล้วก็เอาชองมาแล้วเอา
บา
ถ้าบ่ทันเอาก็เอาเราคือเขา
ด เออ
เราก็โอ้ยเราบ่มาเลยแล้วมานั่น เออ แต่ที่เพิ่มกระดองเราขึ้นอีกเราก็บ่มาเลยแหละคอยรู้จักใจนั่นของแนวเราตัวเอาจะถือตัวอยากได้โทรศัพท์นะกับเงินนั่น
โอ
คืนนี้เราก็ไปลิ้น
้
จนหาก็มาเช่านี่
อ้าวไปดินใช่น่ะ
เอาลิ้นในบ้านเราเนี่ย
เอาคือคือฮู้น่ะ
เอาแล้วคงมีคนเบิ่งให้คอยอยู่
อ๋อ
อยู่ในเฮือนน่ะไปหันไปนี่เขาบอกคอยเบิด หมอผู้นั่นเออในบ้านเขาหัน
คนในบ้านน่ะไหน บาดโต
เออ
เราไปดินใช้เมื่อคืนนี่
จนเขาว่า ฮะ
ไปดินใช้เมื่อคืนนี่
ไปลิ้นเฮือนอ้ายเรา
โอ
ไปลิ้นพนันนี่ไหนเมื่อในลิ้นอย่างไร
้ อ้าว
เล่นพนัน
ลิ้นพนัน
เราลิ้นเป็นบ่พนันกะ
ป่าเธอยอดมัน
บ
ยอด
อืม
าดโต
คอยจังว่าเราจะเห็นยังก็ตามเรา
เห็นว่าเจ้าใส่ร้ายเราบ่แม่นเนาะ
อืมบ่บ่แม่นชะลายป้าชีดอกไปลิ้น
หรือว่าไปลิ้นน้ำพี่น้ำน้องซื่อก็ธรรมดา
ลิ้นธรรมดา
นี่ไปลิ้นพนันว่ะ
มาคอยโทรหายังไม่ได้ลุกแต่นอนว่าเจ็บคอเป็นหวัดว่าฉันโอ้เป็นหวัดแล้วโตหิวดอน จักลิ้นการพนันจักลิ้นยังดอก ตามเขาเว้านั่นว่าไปลิ้นการพนันน้ำมูแล้วเจ้าเราเราเป็นบ่หรือบ่เป็นก็บ่จักแล้วมาอยู่น้ำข่อยบ่เห็นเราเว้าในใด หักบ้านเขาเองเนาะเว้านะ
อืม อืมอืมอืม
อืมอืมมาไปลิ้นนั่นลิ้นนี่ก็ดีอย่าเล่าเลย
อ่า
เรานั่น เราอยากตัวเอาเงินข่อยนี่
จักเดือนป้าบุญโฮมมานี่เอ้าเดือนสิบเอ็ด
ห้าเดือนได้แต่เดือน
ห้าเดือน
เดือนสิบเอ็ดมาฮอดเดือนสี่นับเบิ่งจากเดือนเจ้า
เอาแล้วเมียมาแต่ละคนห้าหกเดือนเป็นหนีเนาะ
ห้าเดือน
เนาะตัวจานเนาะ
เออ
ห้าหกเดือนนี้
ผู้มา แต่เกี่ยวเขาแล้วเกี่ยวเขาเอาเข้าคือเราคือเราเมื่อก็มีฮะ
หกเดือนบ่ผู้นั้นนะ หกเดือนบ่พูนที่มาก่อนป้าบุญโฮมนะ จักเดือน
เออหกเดือน
หกเดือนคือได้ยินว่าซั่นแหละ
ผู้หนึ่งอันผู้อันอยู่บ้านห้วยลาดนั่น
ตกก่อน
ก็หกเดือนนั่นก็ดี
โอ้กว่าห้าหกเดือนมันหนีเนาะ
อืมนี่โลด
เป็นไดเด้เนาะตุจานเนาะ
ผู้นี้ก็ห้าเดือน กำหนดหนาคอยจะว่าคือกันกับ
ตุจาน
ตัว
เอฟ ซี เพิ่นว่าเจ้าน่ะมีของว่ะของทรายนอนเดียว แบบอยู่ผู้เดียวนะเอามาแล้วแม่นได้ป้าเจ้าน่ะ
เออ จังว่านั่นแหละจักชิมีอย่างก็มีผู้ท่วงอยู่ เอาเมียป่านี่มีอยู่มีของสำคัญที่อันนึงเขาอยู่นข่อยเฮาก็มันมันจักชิแม่นตัวใดมันก็หลายเนาะ
เออ มันหลายของ
เออเครื่องค้ำของคูณข่อยไปหันมานี่ ข่อยเห็นข่อยบัดชื่อเอา
โอ
ข่อยขอ้เอานะ
หมูสาวเนาะ
เออเป็น กับบ่แม่นอื่นดอกเป็นขุดคอนองาคือกันกับ
บ่ต
มีผู้นึงโทรมาเช้านี้เอาบอก อ่ะขุดว่าซั่นนะ
อืม
เออขุดหยังข่อยถามจักแต่ว่ามันดำๆมันเป็นแบบมักหินนี่แหละคันเจ้าสิเอาแล้วสิไปให้เอามานะแม่ว่ะ เออ
อืม
ข่อยว่าในนี้
มาเบิ่งเบิ่งสภาพมันก่อนได้เนาะจังว่าราคาเนาะ
เออเบิ่งสภาพเจ้าก่อนมันแม่นขุดหยัง
จังว่าราคาเงินคำก็ได้
เออเออ เดี๋ยวมาอีกแล้วบ้าน
ให้มาหาเจ้าตุจาน
เอ้าบ้านน้องก็ลงที่มาได้บัดนี้เขาบ่พรน่ะ
ว้าต
อ๋อ
เขาบ่พรกับเบ้าหยังที่มามื้อนี้แหละที่เอา ของกินของหยังมาข้างแน่ได้ทุนั้นได้ที่มากินข้าวง่ายพี่ได้
เอาแล้ว
อืม
เออ
พอตู้หนึ่งข่าวไว้อยู่บ่ <laughs> มากินข้าว
บ่เข้านั่นก็บ่มีหรอก
นั่น
ข่อยให้เขาไปชี้กินนี่เด้อยังบ่ทันนั่นน่ะเขาเบิดแหละ
บ่ยากเนาะตุจานเนาะ ตัวคนสีเขียวมาให้จ้ะ
จักแล้ว
ว้าตุจาน
แม่นบ่ลืมนะเบิ่งซะก่อน
ว่าบุญโฮมถามมาก็อยู่บ่ได้บ่เพิ่นเว้านะ
บ่แม่นอยู่บ่ได้เราว่าบ่เมื่อเราว่าเมื่อเมื่อก็บ่เมื่อเราว่าเราว่าจังซี่นะบ่มาแล้วก็บ่มาข่อยว่าเฮ็ดได้ฉัน
เป็นได อื ม
อืม
นี่คนมานี่
มาสีเขาผู้มาสีเขาให้เจ้าแล้ว
บ่
แม่นบ่
แม่นบ่เบิ่งซะก่อน
ข้อยก็บ่จัก
ผู้มาเฮ็ดนาเจ้านะ
อันนี้ไรเออแม่นแล้วฉัน
เออ ฮะ
แม่นบ่ข้อยก็บ่จักคือกัน
ขึ้นเอาโลดเด้อหามเด้อ เอาโลดนะฮะแล้วกูปาไม่เอาอันนั้นใครประตูแล้วเอาโลด เอาลงใช้โลด เอาไปอีกชอบนี่ละยาดอกเอาช่องชอบ เพื่ออันนี้ช่องชอบนี่ก็
จักเดือนละกินช่องชอบคนเดียว
เบิดเดือนห้า
เดือนห้าบ่เบิดตุจาน
อืม
ผู้เดียวนะ
บ่เบิด
หัก
แม่นลีแหละ
หักสิบ่ผู้เดียวได้เลยหมวยบิดเดือนสี่นี่สิเอามาอีก
เอา
เอ้ยเสียมาใหม่เนาะ
เอามาแล้วบ่ให้วิทย์เดือนชีนี่แน่มึงรถก็ได้คันคันค่อยเอามาหมู่เจ้าก็ออกไอ้ทุบก็กชิมาฆ่างัว
ต่อ
อันเบื่อไก่อยู่นี่ละ อัน
อืมสิฆ่าข้างแน่บ่บัดนี้นะ
กับเมียนี่ บาดนี้ได้เอาค่อยเอามาแต่ละคนน่ะบ่ได้ผูกแขนว่าผูกแขนแต่ผู้เดียวนี่บ้านกังบ้านกังนี่ค่อยผูก
อืม เอฟซีเพิ่นว่าอยู่ได้เอาแม่ป้ามาใช่ว่าสิจัดงานผูกแขนน่ะคือบ่เห็นจัดเพิ่นว่า
ค่อยว่าเดือนห้าปีใหม่
ยังยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดยามเนาะ
อืมปีใหม่ค่อยว่าจังซี่
โอ้
เออออกกันอันนั้นนะเขาเช็ดนี่นั่นบาดนี้บ่ทันได้ฮอดปีใหม่เราเมื่อก่อน
อืม
เมื่อก็เมื่อแล้วเห็นได้ฉัน
อืม
อืมโทรให้มานี่เมื่อนั้นก็เข้ามาหา
อืม
มาหาเราจะให้เราไปยิบพักผ่อนให้เขาใช้พันหนึ่งผู้ใด
อ้ายเนาะตุจานเนาะ
เราเมื่อจะก่อนยัง
สร้างเป็นบาดนี้
โอ้ย เว้าแล้วกับหมู่เราอยู่บ้านเราน่ะก็โทรหานำนำโอ้ยโทรไปเลย บ่มีผู้ยิบเป็นพระขอกพระขวัญบ่มีผู้นั้นนั่นนี่นี่คันมาบอกบังเวงให้ โอ้ยคือทอดตัวนี้ก็บ่น้อยแล้วเรานะอย่าเรานะเราก็ดี คือเบิ่งเราปะเฮือนมานี่ปะเฮือนเรามานี่เราก็มาด้วยอัน
อืม
อันนั้นชื่อๆดอกหัวใจเราอยู่พุ่นแหละ
อ๋
อยู่บ้านพุ่น อืมบ่แม่นเราสิมา
ตอนเรามาอยู่น้ำเราก็คิดอยากเมื่ออยากหยังอยู่บ่เรา
เราเว้า
โอ้
เว้าอยู่บ่
อยู่บ่
ยกายว่าอยากเมื่อ
เราเว้าบ่
ชวนค่อยเมื่อ
อืม
เมื่อพุ่นบ่ให้ทุกข์ให้ยากแล้วว่าเรื่องให้หน้าตะกร้าให้ลูกเฮ็ดให้กินอยากกินหยังให้ช่างให้เขาหามาอยากกินปลาบ่อยากกินหยังเขาหามาให้เจ้ากินค่อยก็เมื่อบ่ได้ค่อยว่าเมื่อบ่ได้เมียเอ๋ยจะกินอะไรวะ
อืม อืม
เราชวนจะเมื่ออยู่เนาะประตู
เออชวนเมื่อ
อืม
ค่อยว่าเมื่อบ่ได้คันเมื่อนั่นค่อยก็ เมื่อนั้นได้ว่า ธนะค่อยบัดกว่าของเจ้าเลยเจ้านั่นยังว่ามีแต่เฮือนค่อยนี่นากามีเฮือนกามี
โทรไปเลย
มีครบเบิดเพียงก็ดีให้ค่อยเมื่อนั้นได้เป็นวะ
เออ เดี๋ยวนี้บ่มีเฟซ
แล้วก็ยังบ่
จบคลิปแล้ว
พัง
อืม
ความข่อย เราจากเมื่อน่ะ
อ้ายไปกันบ่ได้แล้ว
บัด เราก็เวียนไปเวียนมาก็จนได้เมื่อ
จนได้เมื่อแท้ๆเนาะ
เออเมื่อก็เมื่อเลยเช่นไรจะ
เฮ็ดเด้เนาะตุจานเนาะ
ข่อยก็ยังบ่เชื่อแต่เมื่อเรามาเพราะว่าอยู่ในเฮือนผู้เดียว
บ่ได้เฮาโลดเชื่อว่าเราสิมาเป็นคนสุดท้ายเห็นมาซาน
เออข่อยก็ว่า
ชานชุ่มชานของชานง่าชาน
จำเป็น บ่แล้วอยู่ในหัน
นั่นน้ำกันน่ะนะ เข้ามาเทื่อใดมาเยี่ยมมายามเทื่อใด
ตามมัน อืมตามมัน้
โอ แสดงว่า
ไผมาก็เว้าว่าบ่เมื่อบ่อันนั้นเมื่อก็สิหนีสั่งนางลานะอันนี้เมื่อเราบ่ได้เว้าบ่ได้ว่ากับไผ
อืม เรา ทัศนนิสัยเราก็ดีได้แม่ป้า เราเป็นคนดีได้
อืม
เรานั่นก็
ดีนั่นแหละความเว้าเรา
แม่นคิดฮอดเราอยู่ได้เฮาก็ได้
อืมบัด
ถึงมาเห็นเรานี่ก็ล่ำชั่วคราวนี่ก็คิดฮอดเราได้
แม่นความอยู่
ตุจานเด้
หลายคนขึ้นฮอดเรานะหากเรานั้นมัน
อืมเราเป็นคนดี
มันบ่ขึ้นฮอดเฮาแหละ บ่ขึ้นฮอดแล้วเมื่อแหละก็อยู่เลยแหละก็อย่าแล้วเช่นไดฉันสิบ่คุมเอาสิบ่จับเอาเราบ่แม่นเราเป็นโทษ
อื ม
อิงตามมันแหละแต่ว่าบ่ได้ว่าแต่เราดอกอันขึ้นฮอดน่ะเมียแต่ว่าชวนเมื่อน่ะก็ขึ้นฮอดคู่คนอยู่
เออ อืม
อืม
เนาะตุจาน
ชี้ดอกก็อย่าเรา มีแต่สิไปหาใหม่สิไปแจ้งหัวหน้าหัวตาเราบ่มาเมียนแหละแจ้งพ่อบ้านแจ้งหัวเขตเมียนแหละก็เอาโลด
สิหาไหมบัดนี้
อืมเราสิวันใด
เออเนาะ
ให้เขาเช่นเมียนเวลาเราเมื่อกับมือนั่นวันนั่นวันที่เท่านั้นเท่านี้เขาบอกเขาเบิดแล้วอันนี้นะ
อืม
เราบ่มานี่ก็หูจักว่าเราบ่มาแล้วก็อย่า เป็นได้เป็น
เป็นแนวไหนก็อย่าเนาะตุจานเนาะ
อืม คงมีอยู่เขาว่าเมื่อแล้วคันว่าเราบ่มานะบอกเลยเขาว่าสิพาไปเอาเมียนี่
เอาแล้วมีคนสิพาไปเอาเมีย
บ่ยาก ฮะ
สิมีคนพาไปเอาเมียอีก
โอ้ย จนมันได้จังสิพามา
ว้าโต
อืม ตะกี้ค่อยว่า เอาเฮิงบ่ได้เอาสิไป เจ้าว่าไปมื้ออื่นก็ไปมื้อก็ไปนะเขาว่านะแต่ว่าผู้ที่พาไปเขายังบ่ฮอดเดี๋ยวนี้เขาสิมามื้อนี้มาเว้ากันนี่
อืม อืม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 
สินะ บ่แลก็สิมามื้อนี้นะ
เนาะตุจาน บ่แลก็สิมา
เออบ่แลนั่นสิถือแหมากินปลาพร้อม
ป๊าดโตลงป่าอีกแล้ว
อืม ลงปลาแล้วมื้อนี้นะ
กินตุจานจะได้กินอีกแล้ว
อืม ลงกิน
ลำบากตุจานอีกแล้วบาทนี้อันใดก็ได้
เฮ็ดอะไรกินก็กินแล้วว่ะเฮ็ดได
เอ้ ตู้จานเด้
เพิ่นนั่นถามข้าวอยู่ได้เป็นไดปลาน้องปลาบกแล้วบ่ยังบ่ได้บกดอก
ไผถาม
เอ้าป้าบุญโฮมมันเจ้านะ
โอ้แม่ป้านะบ่
ถาม อืมยังค่อยว่าเจ้ามาพุ่นแล้ว
โอ้เรายังเป็นห่วงอยู่เนาะ
บ่แม่นเราสิมาอยู่บ่ประตู
อันเจ้ามาพุ่นแล้วจังว่าคอยจัง
ลองใจตู้จานในชื่อบ่จัก
แม่น
อืม
ยันเราอยากลองใจประตูว่าสิเอาหรือบ่
บ่ยลองพี่ชังเด้ ค่อยสิโทรหมู่เจ้าถามเด้อเอาบ่สิถามบ่
โอ้
เจ้าสิมาบ่ป้าสิถามเองบ่คันว่าบ่เชื่อค่อยนั่น
ถาม
ถามเองโลดนี่
เอา
อืม
จังหน่อยยังโทรก็ได้ตู้จาน
เออจังหน่อยยังคุยกับเรา
เออ
เออต่อ